พิเศษพวกนายคิดยังไงกับสำนักงานใหญ่ที่ได้รับการอัปเกรดแล้วล่ะมันเจ๋งจริงๆเลยนะเซสุดยอดมากเลยฉันเนี่ยจะร้อยทุกคนไปทำภารกิจด้วยกันไม่ไหวแล้วฉันตื่นเต้นมากเลยอะ อ๋อ AI กำลังวิเคราะห์กิจกรรมก่อนหน้านี้ของทีมซุปเปอร์สีนะว้าว <capt ains> ฉันดู้น่าถึงมากเลยตอนนั้นน่ะฉันควรจะเป็นคนวางแผนต่อจากนี้ไปนะอ๋อนายกำลังพูดเรื่องอะไรนะฉันต้องเป็นคนวางแผนสิเพระเาะฉันเป็นสมาชิกที่น่ารักที่สุดของซุปเปอร์สีเธอทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนที่ด <ai> ็อกเตอร์เลโอโจมตีเรามาครั้งเดียวแล้วนะเรียนทำไมนายถึงพวกเธอลทะเลาะกันเถอะ ต่อจากนี้ไปให้ฟังหัวหน้าทีมของซูเปอร์ซีนั่นก็คือฉันเองโอเคไหมวันนี้เหรออะไรนะฉันรับไม่ได้รู้ฉันเจ๋งที่สุดเหรอรักไม่ได้แล้วพวกเธอทุกคนมากันแล้วเหรอเออเกิดอะไรขึ้นพวกเธอทะเลาะกันเหรอไม่แล้วครับยังไงก็บอกเร็วหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมวันนี้ถึงเรียกเรามานะครับนั่นก็เพราะทดง จะได้นำแฟสคาร์และวันเดอร์เจ็ตยังไงล่ะว้าวจากนี้ไปซปเปอร์คาร์<ฆ>แฟลชคาร์และวันเดอร์แอร์จะได้ทำาารกิจร่วมกันใช่ไหมครับฉันอยากจะขี่มันเดี๋ยวนี้เลย,ย <laughs> โอเคแต่ก่อนอื่นพวกเธอทุกคนต้องได้รับการฝึกพิเศษก่อนนะการฝึกพิเศษเหรอครับม,มันคืออะไรเหรอครับ มันคือการฝึกเพื่อทําให้เธอเป็นซุปเปอร์ซียังไงล่ะเธออาจจะถูกเตะออกจากทีมถ้าเธอไม่ผ่านการทดสอบนะอไเอเอาละมาเริ่มการฝึกพิเศษเพื่อเป็นซุปเปอร์ซีกันดีกว่า เราจะฝึกขั้นพื้นฐานกันก่อนฉันอยากให้พวกเธอปลอดภัยเธอเข้าใจไหมนี่พวกเธอฉันไม่ได้ยินเลยได้ยินฉันไหมสองสามสี่สองสามสี่หนึ่งสอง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  ทำการฝึกขั้นพื้นฐานได้ดีมากโอ้ยไหนที่สุดและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเริ่มต้นฝึกทำงานร่วมกันเป็นทีมยังไม่เอกเหรอการฝึกทำงานเป็นทีมครั้งแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเธอทั้งสามคนต้องกลิ้งท่อนไม้ไปจนถึงธงตรงนั้นภายในสามนาที ฉันหมเรื <Ch ính S 3> uh ่อความเหนื oh. uh ่อยพวกเขาหน่อยแล้ว oh. กันร้อนเราต้องรักษาความเร็วเท่าเดิมนะมันโอเคนะเชื่อชันเิ การทำงานเป็นทีมครั้งสุดท้ายคือการปีนน้าผาเป็นทีมพวกเธอต้องปีนขึ้นไปด้านบนทำงานร่วมกันเป็นทีมนะร้อนนะต้องคว้ยหนก้อนนะไม่ใช่ก้อนนี้โอ้ยเวกีอย่าเหยียบหินก้อนนี้เหยียบหินก้อนนั้นเซ่ไม่เป็นไรมากเลยเราทำไม่ได้หรอก ให้ฉันจัดการเรื่องนี้เองแซคเราต้องก้าวไปพร้อมกันนะพวกเธอไม่ผ่านการทดสอบการทำงานเป็นทีมนะแล้วทีนี้จะเป็นยังไงเหรอครับ ดูเหมือนว่าทีมซูเปอร์สีปปจ้อ <c oughs> <c oughs> โอีโอแกล้งชาวบ้านอีกแล้วเมันแรยแรงแล้วรีบร้อยซุปเปอร์ซีเตรียมตัวให้พร้อม เด้งไปทางนั้นเด้งไปทางนี้ลูกบอลเด้งจงตีด็อกเตอร์ลีโออยู่ทําสิ่งเลวร้ายได้แล้วนายมาแล้วสุดน,นะพาเวอร์แซกฉันขอแนะนำสินประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ชิ้นล่าสุดของด็อกเตอร์ลโอคัาาญญา่ฉชริยะรับนี่ไปซะลูกบอลเด้งจงตี ง่ายๆนะให้มันง่ายมากเลยครั้งนี้มันค่อนข้างง่ายเลยนะฉันจัดการด้วยตัวเองได้อยู่แล้วฉันพูดก่อนนะพวกนายไม่นะเจ้าพวกโง่นี่เอาละนี่คือเวอร์ชันอัปเกรดจากพิมพ์เขียวโบราณ ขอแนะนำลูกบอลได้งหรือแบบติดตามโจมตีมันไม่ได้ผลหรอกนะ่ะมันง่ายมากพวกนายนี่ดูท่าไม่ดีเลยจริงๆเราต้องเสริมกล้ามแขนของเขาให้แข็งแรงขึ้นจะได้ป้องกันตัวจากการโจมตีของลูกบอลเด้งได้ เราต้องการปลาทูน่าเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขนผสานรวมปโปรตีนจากทูนา่าโคซิทินจากหัวหอมและกรดอะมิโน,โนจากน้ำมันงา <c oughs> โอ,โอยยทูน่าที่อุดมไปด้วยพลังจากทะเลธรรมชาติ <c oughs> หัวหอมสัก1หนึ่งหัวและน้ำมันงาเล็กน้อย ใส่ลงในชามสุดแซ่บแล้วโรยด้วยผงสุดแซ่บรสหวานที่ทำเองที่บ้านานี่คือบิบิมบับทุน่าสุดแซ่บ เราชนะเขาได้ในการป้องกันแค่เพียงอย่างเดียวทีมซุปเปอร์ซีนึกถึงการฝึกทำงานร่วมกันเป็นทีมซีเธอไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอกนะถ้าเธอไม่ได้สู้ร่วมกันนะ่ะ <c oughs> ฉันเข้าใจแล้วเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ <c oughs> ฟังดูอดนะ <c oughs> ร้อนนะแฟชั่นร้อนาย้ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจเลโอบอดได้ไหมแล้ววันเดอร์ว,วิกกี้เธอสามารถรวบรวมลูกบอลที่เด้งนี้ทั้งหมดได้ไหมใจแล้ว นายกำลังทำอะไรนะนายกำลังทำให้ฉันเรียนหัวหนะคราวน,นี้ฉันจะไม่ไ่้มากเกินไปนะมาโฟกัสกันเรากำลังทำมันุ่ยยยยยอยยยดยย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 นยนะ <c oughs> นยนกกนวนะยวหนยยยยยดยยยยยย <Safe> <erd il. S 1> เอเอแล้วการฝึกพิเศษแล้วโอ้ใช่แล้วแน่นอนพวกเธอทุกคนผ่านเรียบร้อยแล้วละยินดีด้วยนะีเหียรับว้ารองเธอพร้อมจเยรียังสามสหนึ่แลชูนสันอร่อยยัมยัมยัมมันจะทำลาโตและแข็งแรง